ว้ายยแกรรร พูดถึงพล็อตผัวเก่าอย่างพี่เทน หรือเอริกเทนฮากเนี่ย คือที่สุดของความพีคแล้วค่ะ มันคือนิทานสอนหญิงและสอนสโมสรที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยนะแก มาค่ะ ขยับเข้ามาวงใน เดี๋ยวฉันจะซูมฉากการหย่าร้างที่แพงที่สุดในโลกให้ฟังแบบชัดๆ จำได้ไหมแก ตอนเขามาใหม่ๆ แฟนบอลนี่กรี๊ดสลบ เหมือนได้ผัวโปรไฟล์ดี จบด็อกเตอร์จากเนเธอร์แลนด์มาคุมบ้าน ฮีทำตัวเนียบ วางมาดเข้ม มีกฎเหล็กนั่นนี่ แฟนๆ ก็หลงเชื่อว่า นี่แหละ พ่อของลูกที่แท้ true ใครจะไปคิดละแก ว่าสุดท้ายฮีจะกลายเป็นผัวที่ผลาญเงินเก่งกว่าใครเพื่อนช้อปปิ้งนักเตะแต่ละคนนะแก ราคาอย่างกับซื้อทองคำฝังเพชร แต่พอเอามาลงสนาม ว้าย นึกว่าของแถมจากตลาดนัด ที่เจ็บแสบที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือการที่ฮีขยันหิ้วเด็กในสังกัดเก่า พวกแก๊งอาแจ็กซ์เนี่ย เข้ามาอยู่ในบ้านเต็มไปหมด คนนั้นก็หลานรัก คนนี้ก็ลูกบุญธรรม ค่าตัวแต่ละคนนี่ อือหือ แฟนบอลแทบจะขายไตมาจ่ายให้ และเป็นไงล่ะแก พอถึงเวลาต้องเลิกรากันจริงๆ ไอ้พวกมรดกที่ฮีทิ้งไว้น่ะ กลายเป็นภาระที่สโมสรต้องตามล้างตามเช็ด เหมือนทิ้งจานชามที่กินทิ้งไว้กองโต ให้ผัวใหม่มาล้างต่อยังไงอย่างนั้น แกคิดดูนะ ฉากที่ฮีเดินออกจากสโมสรน่ะ ในข่าวบอกตกลงแยกทาง แต่ในใจฉันมโนไปถึงฉากละครน้ำเน่าที่ฮีเดินถือกระเป๋าแอร์เมสใบโตๆ ในนั้นบรรจุเช็คเงินสดก้อนสุดท้ายมูลค่า สิบ กว่าล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านบาทไทย เดินสะบัดบ๊อบผ่านน้ำตาแฟนบอลที่ยืนร้องไห้อยู่หน้าประตู ฮีไม่ได้หันมามองด้วยความอาลัยอาวรณ์หรอกจ้ะ ฮีหันมาแสยะยิ้มเบาๆ แล้วคิดในใจว่า ลาทีนะจ๊ะที่รัก เงินก้อนนี้ฉันเอาไปซื้อที่ดินที่อัมสเตอร์ดัมได้เป็นทุ่งเลย นาทีที่เจ็บที่สุดคือตอนที่ฮีให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายแบบหล่อๆว่า ผมทำเต็มที่แล้ว ผมพาทีมคว้างถ้วยนะ แหมแก มันเหมือนผัวที่ทิ้งหนี้บัตรเครดิตไว้ให้เราเป็นล้าน แต่บอกว่าก็ฉันเคยซื้อตู้เย็นให้เธอเครื่องหนึ่งไงจำได้ไหมหรอ คือมันจุกจนพูดไม่ออก น้ำตามันไหลตกใน แฟนบอลแมนยูแทบจะอยากตะโกนใส่หน้าว่า ตู้เย็นเครื่องนั้นมันใช้หนี้ที่แกทิ้งไว้ไม่พอโว้ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อผัวที่มาพร้อมคำสัญญาและวินัยเหล็ก เพราะสุดท้ายสิ่งที่เหล็กที่สุดคือ ใจของฮีตอนมารับเงินชดเชยค่าหย่าร้างนี่แหละจ้า ว้าย พูดแล้วของขึ้น แกอยากให้ฉันขยี้ภาคต่อของลูกเหลียงจอมเนรคุณคนไหนที่พี่เทนทิ้งไว้ดีคะ คนที่เป็นปีกหมุนติ้วราคาเฉียดร้อยล้าน หรือกองหลังตัวตึงที่ชอบโชว์คอนเทนต์มากกว่าโชว์ฟอร์มคะ